สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ฮัตกี้พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้เนี่ยไม่มีใครฮอตเกินไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกแล้วนะครับ หลังจากเก็บตุนกระสุนเอาไว้มาเป็นเวลานาน ถึงคราวแล้วนะครับที่ต้องออกมายิงเสียที โดยเกมนี้เนี่ยก็ยังดุดันอีกเช่นเคย โดยบุกไปอัดเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับแบบสิ้นสภาพนักศึกษา0-3 คาบ้านกันเลยทีเดียว นี่มันฟอร์มแชมป์ชัดๆเลยนะครับ ถึงแม้เกมนี้เนี่ยศูนย์หน้าฟอร์มฮอตคนใหม่ อย่างกาเบรียลเชซุสจะไม่ได้บวกสกอร์ให้กับตัวเองก็ตามนะครับ แต่ก็มาได้ความโหดที่ถูกที่ถูกเวลาราวกับปลากระดี่ได้น้ำของมาร์ตินโอเดนการ์ดที่วันนี้องค์ลงนะครับเบิ้ลคนเดียวไป 2 ประตู ให้กับทีมเยือนตั้งแต่ไก่โห่เลยนะฮะเพียงแค่ 10 นาทีแรกของเกมเท่านั้นเอง ก่อนมาได้วิลเลียมซาลิบานะครับยิงปิดกล่องให้ทีมเยือนออกนำเป็น0-3 พาไอ้ปืนใหญ่นวดอยู่ฝ่ายเดียว เก็บ 3 แต้มไปนอนยิ้มกันอย่างมีความสุขเลยทีเดียวครับ พูดถึงไก่ก็ต้องไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับ ที่มาแมตช์นี้เนี่ยรับหน้าที่เป็นเจ้าบ้าน เปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่เพิ่งจะได้กองกลางคนใหม่ อย่างมาเทอุสนูเนสลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกกันเลยทีเดียว ซึ่งทีมเยือนก็มาดุจริงนะครับ ทีมหมาป่าคะนองไล่ไก่เดือยทองจนเกือบกลายเป็นไก่ย่างวิเชียรกันเลยทีเดียวในครึ่งแรก ก็เป็นการบุกประสานงานกันนะครับระหว่างรูเบนเนเวสและมาเทอุสนูเนสดีว่าโชคยังเข้าข้างเจ้าบ้านอยู่บ้างนะครับเพราะกลายเป็นว่าฝั่งทีมเยือนใช้โอกาสเปลืองยิงทิ้งยิงขว้างจบสกอร์ไม่ได้สักทีนะฮะและพอเข้าครึ่งหลังเนี่ยทางเจ้าบ้านเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับเลยไล่จิกเอาคืนบ้างก่อนมาไล่บทเอาประตูจนได้นะครับจากแฮร์รี่เคนคนดีคนเดิมในนาทีที่ 64 นะฮะและกลายเป็นประตูชัยพาไก่เดือยทองบทเอาชนะทีมเยือนไปได้ชนิดที่ว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวครับผม โดยหลังเกมนะครับดาวยิงขาประจำทีมอย่างแฮร์รี่เคนนะครับก็ออกมาโม้ว่าขอสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับต่อไปอีกหลายๆปีได้ไหมนะฮะหลังสร้างประวัติศาสตร์ยิงให้สโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 185 ประตูนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้1-0 โดยเจ้าตัวได้กล่าวไว้ว่ามันเป็น 9 หรือ 10 ปีนี่แหละที่น่าทึ่งมากๆในพรีเมียร์ลีกหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปหลายๆปีผมนี่รักในการยิงประตูจริงๆนะฮะไม่ใช่สิทั้งบวกสถิติให้กับตัวเองแถมยังพาทีมชนะได้อีกเนี่ยมันไม่มีอะไรจะสุขเท่านี้อีกแล้วครับ มาถึงข่าวความอระเวงในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดกันบ้างนะครับเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะใหม่โดยล่าสุดเนี่ยแมนยูเริ่มลังเลแล้วว่าจะบวกงบเพิ่มเข้าไปเพื่อจะปิดดีลแอนโทนีปีกฟอร์มฮอตจากอาแจ็กให้ได้ดีหรือจะเบนเป้าไปหาโคดี้กักโปดาวยิงจาก PSV ไอน์โฮเฟนดีนะฮะแมนยูเนี่ยเริ่มมีหวังในดีลแอนโทนีนะครับก็เพราะว่าเจ้าตัวเริ่มมีการงองแงนะครับไม่เข้ามาร่วมซ้อมกับทีมแล้ว 2 วันติดๆโดยคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวต้องการบีบให้สโมสรปล่อยตัวเขานะครับออกไปซบทีมดังแห่งเมืองแมนหรือเปล่าขณะเดียวกันนะครับผีแดงก็กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอใหม่ให้อาแจกพิจารณานะครับโดยทีมดังจากลีกดัชเนี่ยกำลังหารือกันว่าเราจะขูดเลือดขูดเนื้อแมนยูเท่าไหร่ดีนะครับกับค่าตัวของปีกตัวเก่งคนนี้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยยูไนเต็ดยังคงสนใจนะครับกักโปอีก1คนนะครับปีกฟอร์มแรงแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องรอให้จบเกมแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟวันพุธหน้าเสียก่อนนะครับ PSV ต้นสังกัดเนี่ยจึงจะพร้อมเจรจาด้วย โดยคาดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างภายในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานให้ผลิตผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินกันในทุกๆวันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ